เอาละครับผมแล้วก็กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับผมผมเดือนท้ายนั่นเอง วันนี้ครับผมจะมาเล่น Blox Fruits กันนะครับผม หลังจากที่คลิปอย่างนี้ห่างหายกันไปนานแล้วครับ แล้ววันนี้ผมจะมานั่ง นี่เดี๋ยวครับ quest ใหม่ ที่ใครๆก็รู้ว่ามันมาตั้งนานแล้ว นี่ตกด้วยท่าพี่เลนตกไปเลยจุ๊บ
ทั้งสองข้างรวมกัน23ก็ข้างละ23นั่นแหละ
ครับนั่ง <laughs> เฮ้ยได้ปลาด้วย นี่ดึงดึงดึง เออ เฮ้ยมันหนีอะไรอะ ไอตัวอะไรเฮ้ยโอ้โหตก ตัวอะไรเนี่ย อัพกันผมกัน อ่ะดีดีดีเฮ้ย5 กิโลเลยเหรอหนักจัง ปุ๊บเฮ้ย perfect
ห้า
พระเจ้าครับพระเจ้า
หก
อะไรอ่ะ อืมอ๋อนี่ boost ความเร็ว
เจ็ด
กดไปเลยอุ้ยดิเดี๋ยวเดี๋ยว
แปด
อุ้ย เฮ้ย ล็อบสเตอร์
เก้า
ใช่ป่ะ อ่ะไม่ใช่
10
ชุบโอ้เอ้ยสวรรค์สวรรค์ตกปลา
ทำจนกว่าจะไม่ไหวใช่สิ
ถ้าเกิดผมสร้างอะไรข้างบน
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ผมมาเรียนสร้างข้างบนแล้วมันตกปลาอย่างนี้ได้ไหมนะ
ก็จดไป 11
อยากลองจัง
อ้าว รอ11เขียนไปเลย
อุ้ยเดี๋ยวแล้ว ตกตกตกอุ้ย ชิว อุ้ย นีโม่
อ้าว
นีโม่ นีโม่ เออ รู้วิธีแล้ว
แม่เขาถามว่าเป็นอะไรอ่ะ
ก็ดังอ่ะ รู้เฮ้ยตัวนี้ดีกว่า เอ้ย นี่ อันนี้ก่อนได้ไหม อ่ะเกาะไม่ได้บินบินบินเลย นี่เลยทุกคนที่ใหม่ ของผม ลงไปเลย มันไม่ถึง วุบ เอา ตกปลานี้ก็ได้อะตกปลาเนี้ยเอ้ยเทไปอีกแบบอันนั้นมันไม่ถึงด้วย เอา สูงเกินเนาะสูงเกิน
ขอเพื่อน
นี่ก็ผู้ชมปลาตกสวรรค์
ว่า แล้วก็
เอา perfect ไม่ได้ด้วย เราประมาณนี้สูงกำลังดีครับ
แล้วแต่ตามสไตล์
อือหันกลับไป
แต่วันนี้ผมก็เล่นทองอยู่ไม่ใช่หรอ
นี่สู้สู้สู้
ไม่มันเลย
กูได้แล้ว ใครมันทิ้งเอาไว้ อุ้ยลักเก็ต เอ้ยแต่ขอโทษทีนะกลับสู่ทะเลไปเถอะ มันกลับไปแล้วเอาละครับผมแล้วก็ขอกลับไปกับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดี